สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ ตัวนี้เป็นกลางเดือนแล้วเนาะ แต่ว่าเราเพิ่งจะมีเสื้อลูกไม้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางร้านเรานะคะ คุณแม่คะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกในวิธีการสั่งซื้อนะคะ เราจะมีรหัสไว้ที่ด้านบนซ้ายมือนะคะ เป็นตัวเลขสามหลักนะคะ ตัวเลขด้านบนซ้ายมือนี้นะคะ จดตัวเลขนี้นะคะ แล้วก็จดสีที่ต้องการนะคะ แล้วก็โทรมาสั่งไซส์ งานของเราเป็นสินค้า pre-order นะคะ เสื้อลูกไม้จะเป็น pre-order นะคะ มีเฉพาะตัวที่น้ำส้มใส่รีวิวเท่านั้นที่เป็นพร้อมส่งนะคะ นั่นก็คือไซส์ สามสิบแปด นะคะ นอกนั้นตัดได้หมดค่ะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ ราคาเดียวกัน สี่สิบหก ขึ้นไปขออนุญาตบวกค่าผ้าเพิ่มเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าแบบนี้จะเป็นแบบไหนนะคะ แบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบยอดฮิตขายดีที่ทำมากี่ครั้งกี่ครั้งลูกค้าก็ชื่นชอบนะคะ แขนสวยนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนผ้าไปนะคะ ครั้งนี้รหัสนี้เราจะเปลี่ยนผ้าไป ผ้าตัวนี้เป็นผ้าแปลกนะคะ ผ้าแบบใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งนำเข้ามานะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าเนื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เนื้อจะเป็นเนื้อบุหงานะคะ เนื้อบุหงาปักดอกนูนนะคะ แล้วก็มีเลื่อม และแต่ที่สำคัญตัวนี้ที่รอยชัดเจนเลยจะเป็นดอกไม้ที่ปัก เดี๋ยวน้ำส้มจะเอาให้ดู เขาจะเป็นดอกไม้ที่ทำมาจากผ้าแก้วค่ะ คือดอก อันเนี้ยปกติแล้วลูกไม้จะเป็นลายประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ว่านี่ค่ะ แม่ค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะส้มให้ดูตรงไหนดีเดี๋ยว <laughs> คือดอกเขาจะมีตรงนี้นี่นี่ คือเนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อเนื้อจะเป็นเนื้อบุหงานะ แล้วก็มีการปักลายลูกไม้นะคะ ซึ่งจะเป็นดอกนูน แต่ว่ามีดอกรอยค่ะ ดอกตัวนี้คือจะรอยชัดเจนเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย เขาจะเป็นดอกไม้ค่ะที่ทำมาจากเนื้อผ้าแก้วนะคะ ดอกส่วนนี้จะรอยขึ้นมาชัดเจนทั้งตัวเลยค่ะ ตัวนี้คือสวยมากๆ คือผ้าเนี่ยค่ะ เห็นเห็นไหมคะ ผ้าเห็นไหมเนี่ย ดอกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ดอกจะเป็นมีดอกแบบนี้รอยฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งเลย ต้องบอกว่าน่ารักมากๆทั้งตัวเลยนะคะ เนี่ย อันนี้เห็นไหมคะ คือดอกส่วนเนี้ยจะรอยและตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าแก้วนะคะ เนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าแก้ว แล้วก็มีเลือบด้วยตัวนี้ คือมันจะต่างจากเนื้อปกติที่เป็นเนื้อแบบบุหงาเลื่อมตรงดอกรอยนี่แหละ เห็นไหมคะ ดอกรอยหมดเลย น่ารัก คือมีแบบแทรกให้หมดทั้งตัวเลย ผ้าสวยมาก ผ้าน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นดอกไม้นะคะ แบบสีเขาจะละมุนละมุนรับกับลูกไม้แล้วก็คือรอยทั้งตัว ในช่วงคอนะคะ ตามแบบของเราจะเป็นคอกลมปาดนะคะ แต่งคอให้แบบแน่นๆสองชั้นแบบนี้นะคะ เป็นงานเซาะลูกไม้ค่ะ คือเซาะจากลายลูกไม้แล้วก็มาแต่งนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม จะมันเราจะไม่ทำแบบเป็นแผงแบบแล้วมันจะล้างแล้วมันจะไม่สวยนะคะ อันนั้นจะคือของเราจะเป็นประมาณนี้ คือแล้วก็แต่งทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเราก็แต่งให้แบบคือจะดูเนียนไปกับงานเสื้อเลย คือมันจะได้ไม่ดูเป็นแผงขึ้นมานะ แต่ว่าคือเนียนเซาะทีละดอกทีละดอกทีละดอกแปะนะคะ แล้วก็ในส่วนของแขนค่ะ ตัวนี้แขนจะเป็นแขนต่อระบายย้วยไม่เท่ากันนะคะ ด้านด้านข้างจับจีบทวิตค่ะ นี่ค่ะ หลายคนได้แขนนี้ไปแล้ว แต่ว่าน้ำส้มเป็นคนคิดเองแหละว่า คือผ้าตัวเนี้ยเขาออกแนวสไตล์น่ารัก หวานหวานฟุ้งฟริ้ง เราควรเหมาะกับการทำแบบนี้ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบนี้จะเป็นแขนผ้าเช็ดหน้าก็เหมาะค่ะ คือมันจะต้องเป็นแขนที่ออกแนวแบบกุยกายหรูหรานะคะ มันคือมันเหมาะกับเอออันนี้ที่มากเลย แต่ว่าถ้าใครเช่าผ้าตัวนี้แต่อยากได้เป็นตัดเป็นแบบอื่นก็บอกได้นะ แต่ว่าแนะนำเลยคือแบบอื่นอ่ะไม่ดี <laughs> ไม่น่ารัก อันนี้คือคิดกันมาแล้วนะคะ คือลองมาแล้วที่เสียเวลาไปครึ่งเดือนเนี่ย คือลองผิดลองถูกลองมาแล้วว่าตัดแขนนี้แหละสวยที่สุดแล้ว คือเขาจะให้อารมณ์แบบกุยกายหรูหราน่ารักดูหรูหรา คือแบบแขนมันแบบฟุ้งฟิ้งมากๆเลย อันนี้หลายคนชอบอยู่แล้วส่วนของแขนเนาะ แต่เนื้อผ้าเนี่ย คือไม่ต้องเห็นไหมคะ มันจะมีความรอยของดอกที่ทำมาจากผ้าแก้ว คือปกติมันจะเป็นปลายปักลูกไม้ที่ลอยนะ แต่อันนี้คือเปลี่ยนไป เราจะปักลูกไม้ และมีดอกที่ทำมาจากเนื้อผ้าแก้วลอยอีกทีหนึ่ง หูสุดยอด สวยมากๆ เดี๋ยวให้ดู วันนี้เรามีห้าสีค่ะ น้องข้างหลังคือใช่หมดเลย อันนี้อ่ะจะได้เห็นชัด อ่า สีนี้เห็นชัด เห็นจากกล้องชัด ไม่เห็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้พวกนี้เป็นดอกไม้ลอยลอยขึ้นหมดเลย เห็นไหมคะ สีแดงเห็นชัดมาก เห็นไหมคะ นี่เนี่ยเห็นไหม สวยมากๆเลยนะคะ สีแดงจะแบบดูเด่นมาก ดูหรูหรามาก น้ำส้มมีทั้งหมดห้าสีนะคะ สีที่ใส่มาเปิดคลิปเป็นสีที่หลายๆคนชอบมากๆเลย เป็นสีเขียวหยกค่ะ เป็นสีเขียวหยกที่แบบว่ามันจะเป็นเขียวก็ได้ ดูฟ้าก็ได้ ดูแบบละมุนละมุนแล้วก็สบายตานะคะ งานของเราเหมือนเดิมด้านในเราจะกุด้วยลูกผ้าตาข่ายนะคะ ผ้าตาข่ายสีเฉดเดียวกันกับลูกไม้ด้านนอกให้ทั้งตัวในส่วนที่เป็นสัมผัสกับเนื้อสัมผัสกับผิวของลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวนี้อัดกาวให้ค่ะ ผ้าซับในเราอัดกาวให้นะคะ ผ้าจะเฟิร์มอยู่ทรงสวยนะคะ จะมีส่วนของตรงแขนที่เราต้องการความพริ้วแล้วก็แบบหรูหรากุยกลายนะคะ น้องก็จะเป็นอันนี้ แต่คือแต่ก็จะมีผ้าตาข่ายดามไว้ให้นะคะ ราคาไซส์สามสิบหกจนถึงไซส์สี่สิบสี่ราคาเดียวนะคะ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางขออนุญาตบวก แปดสิบ บาทค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตบวก แปดสิบ บาทนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ค่าขนส่งขึ้นนะคะ สองนะคะ เรามีช่วงนี้มีลูกค้าตีกลับนะคะ ของมีลูกค้าของตีกลับเยอะมากนะคะ มีลูกร้านมีความเสี่ยงนะ แม่ไม่สั่งเล่นนะคะโดยเฉพาะเสื้อลูกไม้อะมันเป็นงาน pre-order คือ คือเราต้องผลิตขึ้นมาเพื่อให้แม่จริงๆนะคะ หนึ่ง ขอคนรอได้ ตอนนี้คือทำตามคิว เออ พอมาเปิดคลิปลงคลิปลูกไม้ปุ๊บโอเคช่างเราพร้อมที่จะทำตัวนี้รุ่นนี้แหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ใครโทรมาเป็นสายแรกสายสองสายสามสายสี่ไม่เกินอาทิตย์หรอกได้ของนะคะ งานเสื้อลูกไม้เป็นงานคือยกเว้นตัวโชว์คือตัว สามสิบแปด เท่านั้นนะคะ ที่จะมีพร้อมส่งนอกนั้นสั่งตัดนะคะ สั่งตัดได้เลยนะคะ แบบนะคะนี่ค่ะน่ารักมากแนะนำนะคะ เชียร์ให้เป็นแขนนี้นะ อย่าไปตัดแขนอื่นเลย ถ้าเป็นแขนอื่นนะไม่ไม่สวยนะคะ พอลองขึ้นกันมาแล้วนะคะ แต่ถ้าแม่ชอบผ้านะคะ อีกแขนหนึ่งที่แนะนำก็คือแขนผ้าเช็ดหน้าค่ะ อันนั้นก็สวยนะคะ แต่ว่าแขนนี้ดูหรูหรามากๆเลย เนี่ยค่ะ เวลาแม่เดินออกงานนะคะ ถือกระเป๋านะคะ แขนจะดูแบบโอ้กุยกายนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ สีเขียวหยกค่ะ สีที่หนึ่งนะคะ สีเขียวหยกนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะ ทั้งห้าสีเลย แล้วก็คุณแม่เลือกเอานะคะ ว่าชอบสีไหนค่ะ สีที่สองนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้ชมพูบอกว่าเป็นโทนชมพู กลางๆที่ค่อนไปทางเหมือนกลีบบัวน้อยๆนะคะ สีนี้สีชมพูหวานมากนะคะ เหมาะกับพวกงานแต่งงานอะไรมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกคือด้วยความที่แบบดอกดอกดอกรอยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าคือด้วยความที่สีเขาอ่อนนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยดอกไม้นะคะแม่คะ ดอกไม้ดอกรอยเห็นไหมคะ ดอกเขาน่ารักมากๆ ผ้าตัวนี้สวยมากๆเลย เป็นผ้าลูกไม้อีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าแปลกใหม่นะคะ อยากให้ได้ไปนะคะ ใครที่ มีแพลนอยู่แล้วว่าต้องใช้นะคะ และยิ่งเดือนนี้นะคะ งานเกษียณนะคะ รับรองทันแน่นอนนะคะ ขอแค่บอกมาว่าใช้วันไหน ระบุวันให้ด้วย ถ้ามีหมายกำหนดการต้องใช้ระบุวันมาให้ด้วยนะคะ เราจะได้ทราบนะคะว่าแม่จะใช้วันไหนนะคะ เราก็จะได้ดูคิวให้นะคะ ทันไม่ทันเดี๋ยวเราก็จะคุยกันเนาะนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ สีชมพูค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูสีที่สาม สี่ ห้ากันนะคะ สีที่สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงค่ะ ตัวนี้จะเป็นออกเป็นแดงเลือดหมูนะคะ ซึ่งของจริงอ่ะจะเป็นสวยมากๆ คือมันจะไม่ดูแดงแป๊ดนะคะ คือแต่ก็คือมันจะไม่ได้เข้ม คือมันให้ความรู้สึกดูเป็นแดงที่หรูหรานะคะ แล้วก็เนี่ยคือเห็นลายชัดมาก เห็นดอกชัดมากเลยตัวนี้นะคะ พอสีเข้มปุ๊บแม่จะเห็นลายชัดมาก สวยมากๆนะคะ แล้วก็มีเลื่อมริบยับเต็มไปหมดเลยในราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ซับในก็อัดกาวให้ ตรงนี้ก็รองตะข่ายให้นะคะ ทั้งตัวนะคะ ถามว่าคันไหม มันต้องมีรู้สึกบ้างแหละนะคะ คืองานที่มีเลื่อมเนี่ย มันจะ มันคือ มันก็คือมันไม่ใช่เนื้อผ้าแบบเรียบๆถูกไหมคะ มันจะมีความแบบเป็นไอ้เลื่อมอ่ะ มันคือวัสดุอีกชนิดหนึ่งที่ใส่เข้าไปในเนื้อผ้า เพื่อเพิ่มความวิ้งวิ้งเนี่ย เพราะฉะนั้นอ่ะ มันคือมันยังไงมันก็ต้องมีรู้สึกบ้าง แต่ว่าเราพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเพื่อ ไม่ให้คันมากจนใส่ไม่ได้พูดถึงนั้นแหละนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่า สีสวยมากนะคะ ใครที่ไม่ได้แบบมีธีมสีใดๆ แล้วแบบว่าต้องไปงานเกษียณช่วงนี้ คุณแม่จัดสีนี้เถอะ สีนี้สวยนะคะ แอบเชียร์นะคะ เพราะว่าแบบเด่นนะ สวยเด่นนะ จริงๆ แล้วก็แมทกับถุงง่ายด้วยนะคะ เห็นไหม สวยเนาะ ตรงแขนก็จะเป็นแบบข้างๆก็จะเป็นแขนนี้นะคะ หลายคนชอบนะคะ คือกำลังดีนะ คือแบบว่าก็คือเรียบหรูกำลังดี หรูหรากำลังดีนะคะ ผ้าน่ารักด้วยนะคะ ตัวนี้แบบเหมาะสุดๆเลย ราคาก็ไม่แรงจนเกินไปด้วยนะคะ แนะนำเลยนะคะ อ่าใส่สีแดงให้ดูแล้วนะคะ เหลือน้องหุ่นอีกสองสีข้างหลังนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่ให้ดูจะครบห้าสีแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะมาต่อกันอีกสองสีนะคะสำหรับสองสีที่เหลือทีนี้น้ำส้มว่าไหนๆก็ใส่หุ่นดีอยู่แล้วก็ให้น้องหุ่นเป็นคน present บ้างแล้วกันนะคะส้มจะได้มายืนดูหลังกล้องว่าหลังกล้องจะเห็นเป็นยังไงสำหรับสีที่สี่นะคะ ตัวนี้เป็นสีกะปิค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสีกะปินะคะ แล้วก็นี่คืออยากจะมา present ผ้าถุงนะคะ ลายใหม่ล่าสุดเดี๋ยวจะยกนะคะผ้าถุงลายนี้ เป็นผ้าถุงลายใหม่จากเชียงใหม่จากเมืองเหนือเหมือนเดิมนะคะ ราคาเท่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าแบบมีความแบบมีความวิงวิงกริบกริบด้วยนะคะ อันนี้แอบขายผ้าถุงไว้ในตัวนะคะ เดี๋ยวยกนะ เดี๋ยวจะยกเป็นคลิปต่อๆไปนะคะผ้าถุงนะมาใหม่ราคาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีมาเติมแล้ว เสื้อนะคะอย่างที่บอกวันนี้เดี๋ยวขอให้น้องหุ่นเป็นคนใส่ present และน้ำส้มเป็นคนถ่ายบ้างดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเห็นไหมคะนี่ค่ะ จะเห็นชัดเลยว่าน้องเขาจะเป็นผ้าแก้วนะคะ ที่ปักรอยขึ้นมา แทรกขึ้นมาระหว่างลายผ้านะคะ คืออย่างที่บอกคือผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่มาใหม่แปลกใหม่นะคะ เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะคะ แบบก็คือสวยการตีความสวยอยู่แล้วนะคะสำหรับแบบนี้เราขายดีมากๆอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ดอกจะลอยน่ารักมากๆเลยลายสวยนะคะ สีกะปิค่ะแม่ คอแต่งให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สีที่สี่นะเป็นสีกะปิค่ะ สีที่ห้าสีสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ของจริงจะเข้มกว่าในหน้าจอนะ แต่ตรงนี้ไฟมันตกนิดนึงนะคะ <laughs> ไฟมันไม่ชัดนิดนึงนะ ตัวนี้สีเหลืองค่ะสำหรับใครที่อยากได้ธีมงานสีเหลืองหรือความแบบความเหลืองทอง ไอ้ก็เหลืองทองไว้ก่อนใส่ง่ายดีนะคะ ตัวนี้เหลืองทองค่ะ เหลืองทองแม่ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมน่ารักนะน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีเลื่อมวิงวิงให้ คือจัดเต็มจัดแน่นมากเลยในผ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงตัวใหม่ล่าสุดที่เดี๋ยวเราจะยกนะคะแม่ แต่ว่าถ้าใครชอบเซตนี้เราขายเป็นเซตได้เลย ตัวนี้เราสั่งตัดเป็นกระโปรงเป็นผ้าถุงสำเร็จให้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานเป็นผ้าเป็นชิ้นมาเป็นชิ้นนะคะจำนวนสองหลา แม่จะเอาไปผ้าไปตัดเองเป็นทรงไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไปนุ่งสดได้นะคะ หรือจะให้ทางร้านตัดให้แล้วรับเป็นเซตนี้ได้นะคะ ลายลายตัวนี้อ่ะเดี๋ยว present อันนี้เป็นในตัวเลยดีกว่า ตัวนี้ข้างล่างจะเป็นงานผ้าปัก ลายดอกไม้สีเทาตัดขอบทองเหลืองนะคะ ก็เลยเอามา match คู่กันกับตัวเสื้อตัวนี้นะคะ พื้นจะเป็นพื้นดำนะ แล้วก็นี่ค่ะเสื้อนะคะ วันคลิปนี้เราขายเสื้อนะ เห็นไหมคะ น้องจะมีความน่ารักนะคะเห็นไหมน่ารักจริงๆนะคะตอนช่วงนี้นะคะลายชัดแล้วก็น่ารักมากๆเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทไม่แพงเลยนะคะ โอนชำระส่งฟรีเก็บปลายทางบวก แปดสิบ บาทนะคะนะคะแม่ใครรับเป็นชุดได้เลยนะเนี่ยเซตนี้เข้ากันพอดีเลยนะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครใช้งานวันไหนนะ ต้องขอร้องว่าระบุวันใช้งานให้ด้วยนะคะ เราจะดูคิวให้ทัน แล้วก็คำนวณเวลาส่งให้ทันด้วยนะคะ ช่วงนี้ขนส่งล่าช้ามากนะคะ แม่ไม่ต้องห่วงว่าร้านไม่ส่งของนะคะ ยิ่งแบบเก็บเงินไปทางร้านเขาอยากได้เงิน ทำไมหนูจะไม่ส่ง หนูส่งแต่เขามันไม่ส่งถึงแม่สักทีแม่เข้าใจไหมหนูลองจะร้องไห้นะคะ ดูสิ น่ารักจะตาย ก็ขออนุญาตคนรับจริงนะคะ สั่งแล้วไม่เทนะ เนื่องจากเป็นสินค้า pre-order นะคะ ถ้าสั่งแล้วเทของ เก็บปลายทางแล้วเทของนะคะ ร้านแบ็คลิสทันทีนะคะ ไว้พร้อมค่อยสั่งนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมติดขัดอะไรก็ไว้งวดหน้าก็ได้นะคะ ของจะมีมาใหม่เรื่อยๆให้สวยๆแบบเรื่อยๆเลยนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ